LeBron James ราชา field goal ใต้แป้น ผมไม่รู้ว่าทุกคนเห็นกราฟิกนี้ของ N B A University หรือยังครับ ซึ่งเขาเนี่ยจะพูดถึงผู้เล่นที่มี Rim Field Goal Percentage มากที่สุดใน Playoff นับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่มีการเก็บสถิตินั่นเองครับ แล้วถ้าถามว่า LeBron James ในกราฟนี้เนี่ยมันสุดยอดตรงไหนนะครับ มันสุดยอดก็ตรงที่เขาเป็นผู้เล่นอันดับ สี่ ที่ทำ Rim Field Goal Percentage ได้สูงที่สุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งห่างจาก Shaquille O'Neal นะครับอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แต่เรื่องที่น่าสนใจยังไม่หมดครับ เพราะเมื่อถ้าเราเลื่อนสายตาลงมานิดนึงจากเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ เราจะเห็น volume ของพวกเขาครับ และ LeBron James ครับมากที่สุดใน list นี้ครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบหก ครั้ง ซึ่งมากกว่าแช็คที่อยู่อันดับ หนึ่ง ถึงประมาณ เจ็ดร้อย ครั้งเลยทีเดียว โอเคครับ ย้ำครับว่านี่คือ Playoff แต่มันก็เป็นจำนวนที่น่าสนใจมาก ๆ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นทั้ง volume หรือว่า efficiency ครับ รวมถึง longevity ที่ LeBron James มี บอกเลยครับว่ามันบ้ามาก ๆ และแน่นอนครับว่าเมื่อเราไปเช็คสถิติใน regular season ผลลัพธ์แทบไม่ต่าง แถมดีขึ้นด้วยครับ แล้วเรื่องที่น่า impress อีกอย่างก็คือเลบรอนแกเป็นคนถือบอลเยอะครับ ทั้ง pick and roll การ drive เองหรือการ isolation แล้วก็จบด้วยตัวเองเยอะด้วย ซึ่งอาจจะไม่ได้เหมือน big บางคนนะครับ ที่ส่วนใหญ่ rim field goal ดีเพราะว่าจบด้วย lob pass นะครับ หรือว่าได้ในพื้นที่ใต้แป้น deep position อยู่แล้ว แล้วก็การโพสเองเนี่ย LeBron James ก็ถือว่าเยอะสำหรับ forward นะ แต่ก็อาจจะไม่เยอะเท่ากับ big หลาย ๆ คน ข้อสุดท้ายที่ลืมไม่ได้เลยก็คือ transition ของแกโหดมาก ๆ ครับ